สัตว์ แม่งกัด แม่งกัดแม่งกัดเมื่อกี้เห็นไหมครับ มันกัด ดังปั๊บเลย ย้ำไปอีกทีนะ เมื่อกี้มันกัดนะ มันกัด โอ้โห เมื่อกี้มันกัดนะครับไม่โดนเบ็ดนะ โอ้ยมันกัดมันกัด อีกทีนะเดี๋ยวย้ำไป จะหนีไปไหม ดุนะครับตัวนี้มันดุเลยนะ มันอยู่แต่พุ่มนี้